ธรรมชาตินำไปสวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวโควิด -19 กันอีกครับ ปทุมธานีเจออีกแล้วนะครับ อีก2รายนะครับ เป็นผัวเมียขายอาหารทะเล ติดโควิด ซึ่งเป็น2ผัวเมียที่ได้รับซื้ออาหารทะเลนะครับ มาจากสมุทรสาครนะครับ เจ้าหน้าที่สั่งกักตัวสั่งปิดตลาดทันที ไล่ไทม์ไลน์หาผู้สัมผัสเสี่ยง เมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 21 ธันวาคม 2563 ฝ่ายปกครองอำเภอธัญบุรี และพันตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์ผู้กำกับสภ.ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายธนกร ภูลพินโยศักดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองสนั่นลักษ์ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณตลาดนัดวัดสะบัว บริเวณหน้าหมู่บ้านกรีนการ์เด้นโฮม คลอง 11 หมู่ 1 ตำบลน้ำรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังทราบว่าพบผู้ติดเชื้อ 2 รายเป็นสามีภรรยาขายอาหารทะเล โดยได้มีการสั่งปิดตลาดดังกล่าว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นายธนกรกล่าวว่าหลังจากที่ทราบพบผู้ติดเชื้อ 2 รายจึงได้มีการประชุมผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่เมื่อเวลา 15:30 น.ที่ผ่านมา เพื่อหามาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด ซึ่งทางเทศบาลได้รับแจ้งการดำเนินการในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องโดยการเคลียร์พื้นที่และทำความสะอาดในพื้นที่ตลาดนัดทันที และทำป้ายประกาศแจ้งเตือนประชาชน พร้อมแจกเอกสารเพื่อรณรงค์ ซึ่งทางโรงพยาบาลธัญบุรีแจ้งพบผู้ติดเชื้อโควิดจำนวน 2 รายเป็นสามีภรรยา ที่ขายอาหารทะเลในพื้นที่ โดยได้ไปซื้อกุ้งและของทะเลจากแพกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อนำมาขายในบริเวณตลาดนัดวัดสะบัว และตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลธัญบุรี ซึ่งมีแหล่งที่ ได้พักอาศัย ในหมู่บ้านมัคควานรังสรรค์ คลอง 10 ธัญบุรี ส่วนมาตรการป้องกันในเบื้องต้นทางเทศบาลได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับทราบ ให้ผู้ที่ใกล้ชิด กับสามีภรรยาที่ติดเชื้อให้ไปรับการตรวจโรคที่โรงพยาบาลธัญบุรี เพื่อตระหนักถึงภัยและลดการแพร่เชื้อโควิด ก็เป็นผู้ป่วยใหม่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่ได้เดินทางไปจังหวัดสมุทรสาครนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ